สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับในรายการ
ตะลุยเหล็ก
แดกทุกอย่างครับ
พบกันนะคะจ้าโอสวยสะดุ้งค่ะ
ผมเลครับ
วันนี้นะคะเราจะมาตามหาเมนูไก่ใต้น้ำนะคะมาดูว่ามันจะมี
ส่วนผสมอะไรบ้าง
ถูกต้องค่ะไปมาดูเลยค่ะ
ไปตามไปดูเลยที่ตลาดอะไรครับวันนี้
ผัดไทยมิตรนะคะ
อะไรมิตรโอเค
ค่ะ นี่คุณเลไม่เจอไก่เลยเจอพวกปลาเนี่ย พวกอาหารสดทะเลเนี่ยไก่อยู่ไหน
เดินมาผิดซอยเปล่า
โอ้โหอยู่ไหนอ่ะ
มีหลายซอยตลาดออกจะใหญ่
ไก่อยู่ไหนอ่ะตามหาไก่เร็วๆรีบเร็ว
เจอแล้วห้ามลากลงน้ำอีกนะ
แหมคุณเล นี่เดเจอไก่แล้ว
แต่ห้ามกินสดๆห้ามกินสดๆ
ไก่สดด้วย แหมไก่ก็ดีสดนะ
เราต้องไปทำไก่ใต้น้ำ
ไม่ใช่แมวนะนี่กินไก่สด
โอเค
ไม่เอาเหรออ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะ
อ๋ออันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านมะเกียมไก่สดเนาะค่ะเอาไก่รสหนึ่งค่ะไก่บ้านนะแม่ค้าเลือกหนูหน่อย
แม่ค้าสวยแม่ค้า
แม่ค้าลดให้หนูได้ไหมอ่ะ ได้เนาะโอ้โหแม่ค้า
โอ้โห สวยและใจดี
สวยได้ใจดีด้วยโอ้ขอบคุณค่ะแม่ค้า150เอาค่ะแม่ค้าสั่งให้หนูด้วยเนาะ จะมาซื้อพวกเครื่องเคียงเนาะที่ร้าน
โอเคโอเค
น้องนุ่นผักสดนะคะ นะครับเอาเครื่องนี้นะคะแล้วก็เอา
แล้วก็เอา
พริกขี้หนู
หนู
ขี้หนูแดงนี่เหรอ ขายง่ายใช่ไหมคะ ครับเดือดหนักครับ
เมนูนี้ต้องให้เจ๊โอ๋นี่เลยครับ
เตรียมนะคะก็จะมีหอมแดง เราซื้อของครบแล้วนะคะกับเมนูไก่ใต้น้ำนะคะต่อไปคือ
ครบแล้ว เราก็เข้าสู่ขั้นตอนในการทำ
ถูกต้องค่ะ
ดูซิจะกินได้หรือเปล่า
โอ้โหตามไปดูคะ
ฝีมือเจ๊โอ๋เนี่ย่
เรามาถึงบ้านแล้วเนาะก็คือหลังจากที่เราไปซื้ออุปกรณ์นะคะที่เราบอกว่าจะทำไก่ใต้น้ำนะคุณเรขานี่นะคะ
ใช่
ต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนการทำนะคุณเร
แล้วผมต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
คุณเรขาดังนั้น เจ๊ฝากคุณเลติดเตาให้เจ๊หน่อย
โอเคครับ
โอเค บอกเลยว่าถ้าใครได้ชิมนะคะอร่อยอย่าบอกใครเลย
ไม่อร่อยผมกระทืบนะ
แหมคุณเลขาคุณเลขาอร่อยจริงๆ
<laughs>
ผู้ชายติดใจนะคะเมนูนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะคนใส่โขกพริกไทยดำก่อนเด้อนี่ถุงนี่
อ่า
20 บาทหรือ20 บาทเด้อ ใส่ลงไปครึ่งถุง
เอาให้กินได้นะเมนูวันนี้ <laughs> โอ้โห ไอ้ตำมันจะฟินเลยขนาดนั้น
คุณเลค่ะ คุณเล โอ๊ยไม่ใช่ค่ะต้องตำหนูหน่อย
ต้องตำให้ละเอียดไหม
ถูกต้องค่ะต้องตำละเอียด
ตำให้ละเอียดนะ
เห็นว่าคุณเอนะคะเขาชอบแบบซีซ่าแล้วก็จัดๆเนาะ
ใช่รสจัด
เราจะเอาอันนี้ใส่เป็นลูกโดดนะคะ รับรองโอ้โหเวลาทานไปนะคะ
แสบตูดดีจังเลยอะ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะแซ่บค่ะคุณเลค่ะกระชายนะคะต่อไปเราใส่กระชายสามแง่งนะคะโอเคค่ะ
อืม
ก็จะมีใส่หอมแดงเนาะหอมแดงสี่หัวกระเทียมสี่หัว ได้แล้ว ทำเสร็จแล้วนะคะมา ถึงที่การปรุงค่ะโอเค
เรียบร้อย
ตำเสร็จแล้วนะคะก็คือต่อไปนะคะตักเครื่องที่เราตำนะคะเมื่อกี้นี้
อ่า
เข้ากับไปใส่ในไก่เนาะแล้วก็คนนะคะ
เจ๊โอได้เวลาลงหม้อแล้ว
เอ้าบ่าคุณเลไม่ใช่ได้หน้าเนาะอ๋อ้
โอ ย
ค่อยๆกับคุณเลค่ะมันพงใส่ตาหนูค่ะ
โอ้โห ดูตัวมันเริ่มเลย
ไหนเขียนมันพงค่ะมันพง พอเอาใบตองนะคะพับครึ่งแล้วก็เอาไว้บนหม้อนึ่งนะคะแล้วก็เราต้องเตรียมน้ำใส่หม้อเนาะแล้วก็เอามาวางบนหม้อนึ่งนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะต่อไปนะคะก็ยกไปใส่เตาค่ะคุณเลขาช่วยหน่อยค่ะ อะไร ค่ะ คุณเลขาอยู่คว่ำนะคะจะคว่ำคือหมดเลยนะคะ
จะอร่อยไหมเนี่ย
มาไม่เถียงค่ะคุณเลขา
เจียวได้เวลาแล้วครึ่งชั่วโมงเป๊ะ
จริงเหรอโอ้ยเร็วจังเลยคุยกันไม่ถึงไหนเลยคุณเลเอานะคะนี่นะคะมันได้คือจะเบอร์เนาะมาคุณเลค่ะ
อ่า จัดไป
คุณเลเดี๋ยวเจ๊ยกหม้อนะโอ้โหหม้อใหญ่มากนะคุณเลโอ้ยเอาค่ะเอาคุณเล
ใหญ่ไม่ให้ ด่าเจ๊หรอก
อ๋อคุณเลค่ะโอเคค่ะนี่นะคะ
อ่า โอเค
โอ้โหคุณเลกลิ่นหอมมากเลยนะคะอันนี้คือ
เก่ง
เมนูไก่ ใต้น้ำแหม
ใต้น้ำครับ
สีสันโอ้โหนี่นะคะ
ยอดยอด
หอมสมุนไพรเนาะ
ครับ
ตะไคร้เอ่ยกระชายเอ่ยขิงเอ่ยข่าเอ่ยโอ้ย
เห็นแล้วหิวเลยอ่ะ
ใบมะกรูดเอ่ย
อ่ะ
โอ้ย
อ่ะเทเลยเห็นแล้วหิวแล้วเนี่ย
น้ำลายเจ๊ไหลนะคะ
ลองชิมดูดิฝีมือเจ๊โอเนี่ยใช้ได้ไหม
คุณเลขา มันฮ้อนค่ะเดี๋ยวเอานี่ มาจับหน่อย
โอ้ย
คุณเลขา
สีน่ากินมากเลยเนี่ย
มาค่ะเดี๋ยวคุณเลเดี๋ยว
เราต้องจับเหรอ
เจ๊จับให้ค่ะ
โอ้ยมืออย่างแง่งตีนหมา
คุณเลคะมือค่ะให้ยังกิ่งค่ะ
อ๋อ
แล้วคุณเลคะ
อ่า
กล้องแบบรับรสรับกลิ่นได้เนาะกลิ่นหอมหอมคุณเล
โอ้โห เอาแบบสามมิติสี่มิติเลยอะ
โอ้ย
เอาแบบได้กลิ่นเนี่ย
ท่านผู้ชมคะ
ดูสีก็รู้แล้วว่า
อันนี้นะคะคุณเลสูตรนี้เนี่ยเจ๊แบบแต่ก่อนมีผัวคนแรกสอนผัวยูค่ะคุณเล
ใช่เหรอ น้อง พี่ยูนะยูไหนอ่ะ
YouTube
อ๋อพี่ยู ยูทูบอ่ะ
ถูกต้อง
ผมว่าพี่ยูทูบสอนประจำนะ
โอ้โห เจ๊เนี่ยเคยกินแต่แบบว่าลากไก่มากินในน้ำไงเพิ่งเคยกินว่าโอ้โหมันมีสูตรอีกสูตรหนึ่งไก่ใต้น้ำก็มี
อ๋อ นะครับ
นี่นะคะหน้าตา
ขอลองก่อน จะอร่อยจริงหรือเปล่าอย่างที่เจ๊โอบอก
คุณเล
โอ้โหสุดยอด
นี่ค่ะ
อร่อยอร่อย อืม
คุณเล
<laughs> โอ้โห
เฉพาะแม่เอ้ยหัวแม่ค่ะขออนุญาตนะคะหัวแม่
<laughs> โอ้โหมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
คุณเลขา อร่อยแบบจนหยุดอยู่ไม่อยู่นะคะคุณเลขา
ยอดเป็นอะไร
กับเมนูแรกที่ว่า เจ๊เพิ่งมาเมืองไทยกับเมนูไก่ใต้น้ำคุณเล
ถ้าไม่บอกว่าครั้งแรกนี่มันแทบไม่เชื่อเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
สุดยอดเลยเหมือนแบบมืออาชีพทำเลย
ขออนุญาตจะใช้ช้อนใหญ่นะคะ คุณเลขา
นี่ใครต่อนะ อีกรอบอีกรอบ
แฟนคนแรกค่ะพี่ยูค่ะ
อ๋อพี่ยูเหรอ
ค่ะ
ยูทูบนะ
คุณเลขา
อืม
โอ๊ยน้ำลายหก อันนี้นะคะ ภารกิจนี้เนาะทำไก่ใต้น้ำ ก็เสร็จเลยนะคะ
จานเสร็จเรื่องครับ
ถูกต้องค่ะ ก็คือต่อไปนะ เห็นว่าจะไปไหนเอ่ย ไปดูตลาดเห็นว่าไปตลาดไปฝั่งนู้นนี่
ต่อไปเดี๋ยวอุ๊บไปก่อนก็คือว่าให้ไปดูตอนต่อไป
จริงเหรอ
ว่าเราจะไปไหนดีกว่า
โอเคนะคะเจ้าโอสวยสวยสะดุ้งค่ะ
ผมเลเยี่ยวนนะครับ
ครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับคอยติดตามผลงานของพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะในช่องนะคะนานาEntertainment นะคะกับรายการ
อ่ะ
ตะลุยแหลก ตะลุยแหลกค่ะ
แดกทุกอย่างนะครับ
โอ้โหนะคะยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
Subscribe ด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะไว้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย